เบียร์
โอ้ย กูต้องไปเจอตัวกินกูต้องไม่ให้มันกิน
Double เวย <laughs>
โอเค double หัวเว่ย
เวยเวย
เวยเวย double เวย
แต่เป็นชื่อใหม่
เว่ยเน้นฆ่าซะด้วยเขาเอาไฟมาเขาจะมาฆ่าคุณ
Others fall to
น่าเกลียด
ใช้งานซะด้วย
pieces. I gather them up.
Thirty seconds until minions spawn.
พี่จะมาก็ได้นะห้าบาทฟรีเลยนะ
อืม เนี่ยเหรอ
skill อะไรมันเอา skill อะไรอ๋อ
เดินเร็วอือหือ
What the dog doing?
โอ้ย
เงินเงินเงิน
The surreal makes people admit what's real.
โอ้ยเทเสียเทสี โอเคยังได้เงิน
Evil in a blind world.
ลิลลี่
โอ้ยไม่ทัน มันวับ
First blood.
เพราะว่าเอะใจไว้พรุ่งนี้
I choose. Creativity is limitless, for better or worse.
ต้อง ระวังเรื่องมานา
ไม่ต้องระวังพี่หมดแน่นอนไม่ต้องห่วง
An ally has been slain.
เอา
แบบแบบ
มึงไม่มีมานามึงก็ไม่กล้าเข้า
I keep spiraling down paths I never thought I'd walk. My work seeks answers for the most burning questions.
เดินกลางไปล่าง
ร่างสี่ ไม่ ไม่ ไม่สี่สาม ไคสะน่าจะกลับบ้าน ตรงนี้มีบอร์ด
อืม
Enemy double kill.
อยู่เลนก็ได้เงินนี่มันดี
Killing spree.
อาร์สโล
โอ้ไบอาร์แม่งเก็บหมดเลยว่ะ
เฮลเบเกอร์
เจ๋งโคตร
อุ้ยโดนนั่นน่ะ อุ้ย เชี่ย
โคตรเก่ง
ไอสะไม่น่าอยู่อ่ะ
Evil.
เอามันโลอยู่
เหี้ยมันเอาจัดเลยไอ้สัส รู้มึงเก่งไอ้เหี้ยแต่มึงก็ ไอ้อ้า
โอ้โหย ของจริงว่ะ
ได้คนแบบ
อ๋อมึงจะทำอะไรมึงจะไปไหมมึงจะสู้กับกูไหมนะ สู้ไปแล้ว
ไปอาขี่รถแล้ว
เหี้ยเอ้ยป้อม
อุ้ย double kill
สวย
Morning changed everything.
สวย
เครียด
บายห้าสิบปี ไป
โอ้ชิต
เอาข้างบนได้ไหมอะ
เดี๋ยว
ดันดันป้อม
ก็กำลังไปอยู่พี่
Act on inspiration when it strikes.
เอ้า
เพราะว่ามันมีวอร์ดไอ้นี่อยู่
เอามังกร
เออ
เฮ้ยได้ปะวะ ไม่ได้ไม่ทันละ เอาเรื่องนี้ก่อน
มันเยอะมันหลายตัว
มังกรเพลิงไงก็เอาไม่ทัน
มีจานตี
กินอะไร ครับ
Surreal makes people connect.
ได้หลบตันได้โอ้ยติดเฟียเรียบร้อยโอ้ยโอ้ย
Go. Take what you will.
เอาไหมถ้าจะเอาเข้าแต่ว่าไบอาจจะเข้า จังหวะสอง
What's heavy in the mind
ไปอาเมียน ตีปะ
becomes light on the page.
มีพี่
ตีมึงเฮ้ยระวังไอ้ปะไอ้วัชพืช
ทิ้งเลย
โดนปะโดนไอ้เหี้ย
โดนไอ้เหี้ย
To destroy the curse, I use it.
มัน ไม่ทัน ใครสัตว์
เข้า ได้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  น้องผมตายแล้วเดี๋ยวมันก็คงมา มีสมัยด้วย เคลียร์คลิปเล่นบนแล้วค่อยกลับแล้วกัน
โชกอดไปดูดเลือดปะ
Peace has never
ฮะ
ปกติโชกอดดูดเลือดปะ
ไม่อะ
been far quicker than isn't
ไหวเลย
Yes.
แต่แต่แต่ปล่อย
โอ้ติด
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
At least
Shut down.
โอ้ยจะโดนลูกน้องกูฆ่าตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย สงสาร
โอ้ยเหี้ยไม่ชิบหาย
An ally has been slain.
แบบ
Relive the pain.
หายแล้วซักแม่งก็ซักดีชิบหาย โอ้ไม่โดนวะ
Killing spree.
ตาย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้
เจ็บ
ย
Enemy
โอ้ย
kill.
โดนล้วงคือจบเลย
Enemy quadra kill.
ไม่บวกนะ
อืม
ไม่บวกไม่บวกแปะวอร์ด
เอ้าไอ้เหี้ยมึงไม่ไปทางนู้นวะ
โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
Dangerous with silence.
Your turret has been destroyed.
แวร์จะเอา
ไปช่วยไปเอา
ทำให้มันได้ปะ
An ally has been
มาช่วยหน่อย
ไม่ได้แล้วเฮียตายไปแล้ว
slain.
เออพวกไอ้ภพมึงต้องเร็วกว่านี้เพราะว่ามึงเป็นแทงค์มึง ต้องดูจังหวะป่าดีเพราะเมื่อกี้ถ้าไปอาเข้าคิดว่าได้อยู่มันไม่ได้นะถอยกันถอยกันค่อนข้างแย่
Always be a student.
มันน่าจะถอยกลับบ้านไป เคลียร์ลูกน้องกูที่กูปล่อยทิ้งไว้
Everyone's made of contradictions.
เดี๋ยวขัดไม่ทันช่างแม่งกลับไปเคลียร์กันละ
ไปอาไปแล้วไปอาไปแล้ว
Nothing's as simple as black and white.
เอ้ยมันสู้ได้แหละแต่แบบ
กดทันพี่
กลัวโดนแก๊งเพิ่มอ่ะดิ
มันสู้ได้แต่ว่าถ้าจะมีตัวซ้อนขึ้นมามัน
เอ๊ะ
ตัวซ้อนไปไหนวะ
ตัวซ้อนกลับบ้าน
มันน่าจะไปบิซซี่กับตัวข้างล่างพอดีว่ามันก็น่าจะเดินกันขึ้นมาอยู่แล้ว
Give me your full attention. Answers are the most burning
พี่ระวังไอ้ตัวล้วงตัวเดียวเลย
อืม
ตัวอื่นไม่เท่าไหร่หรอกถ้าตัวล้วงเข้ามาพี่กดอันติใส่เลย
ครับมันค่อนข้างกวนใจผมพอควรเลย
An enemy has been slain.
นั่นไงเหี้ยเอ้ย
เอาซับมันไปได้ไอ้เหี้ยกูทำได้แค่นั้น
Ally has been slain.
มันค่อนข้างยากอ่ะ
ไม่คุ้มอ่ะ
โอ้
Enemy slain.
เหี้ย
ทำอะไรดีวะแม่งพิงชิบหายเลย
ว่าแล้ว โอ้ฟักเอ้ยเหี้ย
Double kill.
Every mark should have meaning.
โอ้
เฮ้ย
An enemy has been slain.
เอเชลกอตจะมาเพิ่ม
Shut down. Down.
แดก
Slain.
ได้อยู่
Aced.
โอ้ย
เจ็ด
Every in the mind.
โอ้มันเอาเราต่อเลย
Life.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
และอีกครั้งที่
ไปอ่านเล่นดีจังวะ
Life
บางแอะ
เหมือนคนเล่นดอทเลย
flows in currents. Creativity is limitless.
เอ้ยเอ้ยข้างหลังข้างหลัง
Art
Your turret
โดน
is empty.
has been destroyed. An ally has been slain. An ally has been slain.
เสร็จกู
ไม่หันมาเห็นกูอีก
Down. Your inhibitor has been destroyed.
โอ้โหเหี้ย
Ally has been slain.
อ้อ แม่งเอ้ยชิบหาย
Enemy double kill.
ไอ้เหี้ยตีแม่ง
เออปล่อยไป
Your turret has been destroyed.
โอ้ย
Did you miss?
ที่ลูกชายมันเนี่ย
สุพรรณ
ตีนะฮะ
Defeat.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แป๊บนึงเดี๋ยวพักแป๊บ
พักก็เหรอ
ได้ได้